กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตท่านประธานครับในการประกาศตัวแสดงตน ว่าผมเป็นนักศึกษาในหลักสูตรพตสรุ่นที่ห้า พตสก็คือหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่ห้า จากวันนั้นรุ่นห้าครับวันนี้ถึงรุ่นที่สิบห้า สิบปีผ่านไปครับต้องยอมรับว่าปณิธานของกกต.ที่จะบริหารจัดการเลือกตั้งให้สุจริตโปร่งใส และชอบด้วยกฎหมายนั้น ไม่ใช่งานง่ายครับ แต่เราได้เห็นถึงความพยายาม บนเส้นทางสิบปีที่ผ่านมา ว่าท่านขยับเข้าใกล้เป้าหมายไปทุกขณะ ท่านประธานครับเมื่อวานนี้ความจริงผมจะต้องไปร่วมประชุมกับกกต.ในโอกาสที่กกต.จัดประชุมเพื่อชี้แจงพรรคการเมือง เขาประชุมชี้แจงกันเรื่องของเงินอุดหนุนพรรคการเมืองครับ และในวงประชุมเนี่ย ก็ได้ผลสรุปว่าเขาจะไปปรับกฎเกณฑ์หลังจากรับฟังเสียงพรรคการเมือง ให้มีความยืดหยุ่นและสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมจากพรรคการเมืองผมถือว่าเป็นหมุดหมายและเป็นสัญญาณที่ดี ผมมีข้อสังเกตห้าประการครับ และก็ต้องขอชื่นชมกับการได้รับรางวัลโล่เกียรติยศในฐานะหน่วยงาน ที่มีพัฒนาการสูงสุดการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ที่กกต.ได้รับ ข้อสังเกตประการแรกครับ สิ่งที่กกต.พยายามทำก็คือการไปสู่การเลือกตั้งที่โปร่งใสมีประสิทธิภาพ พัฒนาหลายแอปพลิเคชันครับไม่ว่าจะเป็นตาสับปะรดให้ประชาชนสามารถรายงานและมีกระบวนการมีส่วนร่วม มีการนำแอปพลิเคชันเทคโนโลยี อี ซี ที Report ที่ได้รับการยอมรับ ในเรื่องความถูกต้องแม่นยำและเป็นสากลในการรายงานผล ประการที่สองครับ การรณรงค์ในการสร้างความรู้ความเข้าใจในสิทธิและหน้าที่ของประชาชน ผมในฐานะ กรรมาธิการพัฒนาการเมือง ในฐานะอนุกรรมาธิการการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ก็ได้รับโอกาส ไปดูการจัดกิจกรรมฝึกอบรมของน้องๆเยาวชน จากสภาเยาวชนสภานักเรียนหลังสุดนี่ก็ไปดูที่นครนายก ก็เห็นเรื่องความเข้มแข็งครับ และเขามีเครื่องมือในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Civic Education อันนี้เลยแจ๊สมานะแต่ว่ายังไม่ถึง Accord เพื่อถ่ายทอดความรู้เรื่องประชาธิปไตย ครอบคลุมไปทั้งกลุ่มนักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์และประชาชนทั่วไป ให้สามารถติดตามและดูการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ผ่านสื่อออนไลน์ได้ ประการที่สามครับ การเพิ่มอัตราผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นมิติของการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตนอกราชอาณาจักร ที่สะดวกสบายและมีแอปพลิเคชัน Smart Vote ไกลกว่านั้นครับคือมีเครื่องออกเสียงเลือกตั้ง แบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแบบอัตโนมัติ ไม่กี่วันก่อนครับพรรคเพื่อไทยก็จัดการเลือกตั้งกรรมการสรรหาผู้สมัครก็ได้อานิสงส์ครับในการที่กกต.ให้ยืมเครื่องมือออกเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ เราได้เห็นถึงความพยายามในการจะใช้นวัตกรรมและพยายามการนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อทำให้การเลือกตั้งนั้นทุกระดับสุจริตและโปร่งใสอย่างมีนัยสำคัญ ประการที่สี่ครับ การบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส และมีประสิทธิภาพไม่ต้องลงลึกครับเพราะรางวัลโล่เกียรติยศจากปปช.ก็เป็นสิ่งยืนยันระดับหนึ่งนะครับว่าเป็นองค์กรที่มีคุณภาพมาตรฐาน ประการที่ห้าซึ่งผมขอเน้นย้ำเป็นพิเศษครับ ก็คือเรื่องของเงินเงินอุดหนุนพรรคการเมืองหรือเงินสนับสนุนพรรคการเมือง ความจริงก่อนมีเมื่อวานนี้ ผมได้ฟังเสียงสะท้อนเนี่ยครับทั้งมาสะท้อนผ่านกรรมาธิการและผ่านเวทีสาธารณะอื่นๆ ก็พบว่าเอ๊ะ วันนี้ถ้าเปรียบไปแล้วกกต.ในมิติของเงินอุดหนุนพรรคการเมืองชื่อก็บอกอยู่แล้ว ว่าเงินอุดหนุนพรรคการเมือง เป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะทำให้ make it easy ทำให้มันง่าย เข้าถึงให้ไวและยืดหยุ่น วันนี้เหมือนกกต.บางระเบียบข้อบังคับซึ่งเข้าใจครับท่านก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและท่านก็ไม่ได้เขียนกฎหมายได้เองนะครับ แต่การไปลงลึกในรายละเอียดว่าการพิมพ์ใบลงทะเบียนจะต้องมีรูปแบบนี้ต้องมีที่อยู่ต้องมีลายเซ็นต้องมีการตรวจสอบตรวจทานวิธีการปฏิบัติเอกสารจะต้องปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าผิดจากนี้เบิกไม่ได้ผิดจากนี้ถือว่าผิดรูปแบบ ผมเห็นในความพยายามและความตั้งใจแต่ว่าถ้าหากว่าเรา สามารถจะปรับหลักเกณฑ์ จะเป็นข้อกฎหมายเป็นระเบียบปฏิบัติเป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งหรือว่าด้วยพรรคการเมือง ถ้าจะมีการผ่อนปรนและยืดหยุ่นเพื่อประโยชน์จะตกกับพรรคการเมืองมากขึ้นผมก็คิดว่าไม่เสียหายที่กกต.จะมีความพยายามในมิตินี้ ประการสุดท้าย ซึ่งเป็นข้อสังเกตสำคัญเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับท่านวิรัตพิมพ์พนิษฐ์ขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านบอกว่าเอ๊ะคนจะลงสมัครนี่ต้องไม่มีอาชีพหรือยังไงต้องไปลาออกมาหมด ผมก็ผ่านนึกไปถึงโมเดลแบบสหรัฐอเมริกา ท่านได้เห็นนะการเลือกตั้งโดนัลด์ทรัมป์ อีลอนมัสก์นี่เขาประกาศตัวแสดงตนชัดเจนครับว่าเขาจะหนุนโดนัลด์ทรัมป์ และพอโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้ง หุ้นที่เกี่ยวเนื่อง กับอีลอนมัสก์ครับ ไม่ว่าจะเป็น SpaceX ไม่ว่าจะเป็น Tesla ไม่ว่าจะเป็น X หรือ Twitter เดิมครับ มันมีสัญญาณบวก เป็นไปได้ไหมครับว่าในการเลือกตั้งของไทย ถ้ากลุ่มผู้สนับสนุนทางการเมืองจะประกาศตัวแสดงตนชัดเจนว่าจะหนุนพรรคการเมืองใดในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเข้าใจครับว่าท่านไม่สามารถเนรมิตหรือผ่อนคลายกฎเหล่านี้ได้แต่ถ้าท่านเปิดช่องหรือรูระบาย ให้ได้มีกระบวนการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมรับฟังเสียงจากพรรคการเมืองแบบเดียวกับโมเดลที่ท่านใช้ประชุมเมื่อวานนี้แหละครับ ถ้าหากว่าคนจะอุดหนุนพรรคการเมืองสนับสนุนพรรคการเมืองต่อไปนี้ ไม่ใช่ว่าพอประกาศไปหนุนพรรคการเมืองที่ตรงข้ามกับผู้ถืออำนาจรัฐตรงข้ามกับฝ่ายรัฐบาลเดิม จะถูกตรวจสอบหรือดับฝันก่อนไปถึงเป้าหมาย วันนี้ครับการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนการเมืองเชื่อมโยงไปถึงมิติเศรษฐกิจสังคมการเมืองดีสังคมดีสังคมดีการเมืองก็ก้าวหน้า ดังนั้นครับมิติของการประกาศตัวแสดงตนสนับสนุนพรรคการเมืองอยากจะขอให้มีช่องทางให้ได้เปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาไม่แอบแฝงไม่อ้อมค้อมเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาพรรคการเมืองอย่างตรงไปตรงมาและเดินไปสู่เป้าหมายสุจริตและเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมายกราบขอบพระคุณครับ